รถเก๋งยอดนิยมพบกับ Toyota Vios ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 บาท สวัสดีค่ะ น้องเปิ้ลเสรีไทยรถสวยนะจ๊ะ วันนี้จะพามารีวิวรถรุ่น Toyota Vios คันนี้กันเลยนะจ๊ะ เป็นปี 2017 ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทเองนะคะ เป็นสีบรอนซ์นี่มาชมด้านหน้ากันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง จะมีกระจังหน้าเป็นสีดำนะจ๊ะ มาพร้อมกับ ลายโลโก้โครเมียมสวยๆ ปังๆ กันเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟก็คือมาแบบใสกลิกไม่มีคราบเหลืองแต่อย่างใดนะจ๊ะ นี่มาชมด้านข้างกันต่อว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาชมล้อนะคะ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะจ๊ะ ยางสี่เส้นใหม่ทุกเส้นเลยนะจ๊ะ นี่ไม่ว่าจะเป็นกระจกนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกให้ปังๆกันไปเลยด้านข้างของเรานะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยค่ะ สีนี้เป็นสีบรอนซ์ที่ทำความสะอาดง่ายมากกันเลยนะจ๊ะ นี่มาชมด้านท้ายกันค่ะ เป็นไฟนะคะนี่มีตัดมาด้วยโครเมียมปังๆกันเลยนะจ๊ะ นี่แล้วก็ยังไม่พอค่ะ มีเซ็นเซอร์หลังให้เรามากัน2จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ของเรานะคะ warranty เครื่องยนต์และเกียร์นะจ๊ะรับประกันแน่นอนค่ะ นี่มาชมด้านในกันต่อดีกว่านะคะ ออปชั่นจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะตากล้อง นี่ มาด้วยพวงมาลัย3ก้านนะครับ นี่ฟังก์ชันก็คือใช้งานได้ปกตินะจ๊ะ เป็นเกียร์ออโต้ นี่ control หน้าก็จะเป็นสีดำนะจ๊ะ ปังๆสะอาดกันเลยเบาะก็จะเป็นเบาะผ้า นี่หรูหรากันไปเลยนะคะคันนี้ ไม่ว่าจะเป็น เพดานนะจ๊ะไฟอะไรคือใช้งานได้ปกติ เพดานไม่มีรอยเจิดเจิมแต่อย่างใดรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนจะไปห้องเครื่องนะคะ น้องเปิ้ลพามาชมจุดสังเกตรถมือสองกันก่อนนะจ๊ะนี่สังเกตที่เม็ดอาร์คนะจ๊ะเดิมโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะจ๊ะนี่มาครบกันเลยจ้ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ นี่ตามมาชมกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น คานหน้านะคะ ก็คือเดิมๆโรงงานไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะจ๊ะหรือว่าจะเป็นฝาครอบห้องเครื่องนะจ๊ะจะเป็นเดิมโรงงานเหมือนกันนะจ๊ะจุดแต้มตรงแต้มสีก็คือ นี่สังเกตกันเลยค่ะ แล้วก็มีน็อตนะคะ ไม่มีการรอยแกะซ่อมหรืออย่างใดนะจ๊ะ นี่สังเกตเม็ดอาร์คนะจ๊ะ เดิมๆเลยนะจ๊ะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนจ้ะ หรือว่าจะเป็นแผ่นกันร้อนนะจ๊ะ เราก็มีมาให้พร้อมเลยค่ะ ย้ำกันอีกรอบนะคะ รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะจ๊ะ อาจตรวจเจอรับซื้อคืน 100% จ้า ยังไงกันบ้างจ้าสำหรับ Toyota Vios คันนี้ราคาแค่ 379,000 บาท ท่านใดที่สนใจ มาพร้อมกับโปรโมชั่นถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 3 ครั้ง 30,000 กิโล ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59 ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อที่น้องเปิ้ลได้ที่ 0981307639 อีกครั้งนะคะ 0981307639 สามารถโทรหรือว่า add ไลน์มาได้เลยจ้า คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย